เอาไงดีวะ
เอาละครับ สวัสดีทุกคนนะครับผมอยู่กับผมบีนะครับ
ไอ้
แล้วก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม Overwatch สองเนี่ยนะครับผม
โหจะตาย เข้าบ้านอยู่ก่อนแล้วกัน
ซึ่งนะครับเหมือนเดิมนะครับผมว่าคลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่เราเนี่ยตัดต่อมาจาก Live สดจาก
เฮ้ยตัวหลังหลังหลังเข้า
ที่เราลงไว้นะครับผมก็เพื่อให้ทุกคนมี คลิปดูกันเนี่ยนะครับบวกกับช่วงนี้เนี่ยผมยังไม่ค่อยได้มีเกมอะไรเล่นด้วยนะครับผมก็ใครที่มีเกมอะไรให้ผมอยากเล่นเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะครับผมเดี๋ยวจะเอามา
over here ตามเกนจิครับตามเกน Reaper Reaper โอ้โห
อ่านแล้วก็ลองไป
เลือดเหลือหนึ่งเลือดเหลือหนึ่ง
ดูว่าเกมที่ทุกคนแนะนำมาเนี่ยสนุกหรือเปล่านะครับ
ตายเอา
ก็ถ้าหากทุกคนชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด
แต่กูจะตายเอา
Subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวไปกินยาก่อนเนี่ยนะครับไม่สบายมากช่วงนี้บ๊ายบายครับทุกคนอย่าลืมกด sub นะครับทุกคนบ๊ายบาย
เฮ้ย Reaper โอ้ย เก็บเลือดก่อน โอ้โอ้
ต่อเนื่องว่ะ
โอ้โอ้เอาวะครับน้องๆก็เก่งครับน้องๆเออ เราได้ก็เข้มกันนะเจ๊นะ
เราเนี่ยมันมั่วซั่ว ได้ดีจริงๆ
เป็นเพราะกูเปิดเพลงแน่ๆเลยเราอาจจะแค่ฟุกแค่ฟุกหรือเปล่า
ทีมเราดีไหม
แอคแท็กว่ะอันนี้เราน่าจะเป็นน่าจะกันหรือเปล่าเอ้ยต้องดันรถดินี้ดันดันรถ
เรา
ดันรถนี่เราดันรถ
อยากเล่นตัวเนี้ย
นะอ๋อไอตัวนั้นเหรอไอตัวที่ว่าควงสว่านเลยนะนะ
ปล่อยให้เขาเล่นไป
เฮ้ยมีคนเล่นมีคนเล่น
เราเล่น
sup ว่ะโอ้โหนานๆจะเห็นคนเล่น sup ที Back in you เออมาแล้วมาแล้วเราต้องเป็นคนดันรถใช่ไหมนี้ต้องดันรถ
ใช่แล้วล่ะ
เกนจีเนี่ยแม่งเล่นยากจริงนะทำไปเล่นไปเอ้ยมีพี่ลิงใครเล่นพี่ลิงวะมึงเหรอ
ไม่
มึงเล่นตัวอะไรอ่ะ มึงอ๋อ
ไม่รู้
อ๋อมึงเล่นตัวเยดีผู้หญิง
เออใช่
ผู้หญิงกล้ามใหญ่
เท่นะเว้ยอย่างเท่เลยดูทรงผมเนี่ย
เฮ้ยโอ้มันดักหน้าบ้านเราโอ้ตัวเวทไอ้เหี้ยชิบหายแล้วเอาไงดีวะ ไอ้ โอ้จะตายเข้าบ้านอยู่ก่อนแล้วกัน เฮ้ยตัวหลังหลังหลังเข้า over here ตามเกจิครับตามเกจิ
โอ้ตัวหมู
Reaper Reaper โอ้โหเลือดเหลือหนึ่งเลือดเหลือหนึ่งจะตายเอา
ได้ได้ได้อยู่
แต่กูจะตายเอา เฮ้ย Reaper โอ้โห
นี่ไง
ขอมีผลงานหน่อย
ข้างหลังมันทำอะไรกันอยู่วะน่ะ
อ่า Enemy spot
ดันรถเลย
เฮ้ยหลังเข้าวะ
กลับมาดันรถก่อน
เออเออว่ะเออลืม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 ยิงดัก Reaper หนีแก เออ
ข้างใน
เฮ้ย Reaper จะเข้ามาได้ปะวะเออ เฮ้ยมีคนชุบเมอร์ซี่ชุบ
โอ้
เออ กูดันรถอยู่กูแอบดันรถอยู่ เฮ้ยชิบหายแล้วไม่ไหวแล้วลาก่อน เขากลับมาแล้วกลับมาแล้วโดนหมาเลย โอ้โหโอ้โห
โอ้โหยากยากจริง เอาดีว่ามาเลย
ทีว่าเหรอ
ใช่ช่วยกันดัน
โอ้
มันเปิดติเลยอะ
เฮ้ยกูเมียติกูเมียติกูเมียติ เออตัวเดียวด้วยนะ ดันดันดันรถดันรถโอ้ยเมอร์ซี่ฮิวให้อ่ะ เมอร์ซี่ซับดีมาก
<chuckles> รถแม่งไม่มีใครดันจริงๆอะ <chuckles> ดูดิ เมอร์ซี่กูลอยเอง
โดดไปโดดมาดิ้นไปดิ้นมา อุ้ยเอาโดนใครวะ
โดนกูเนี่ย
เฮ้ยเสียงปืนหมูมาหมูมา
โอ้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 โดนยก
พี่หมูพี่หมูพี่ โอ้ยหลบหลังหลังรถหลังรถ ดีว่าดีว่าดีว่าเหรอดีว่าดีว่า เด้งไปดีว่า โอ้ตรงนี้จุดเล่นกูเลยเนี่ย โอ้จุดเล่นจุดเล่นนี้มันอะไรกัน ยิงไปมั่วๆเดี๋ยวก็โดน
รถหมูแม่งเถื่อนเถื่อนจริง
<laughs> เออ โอ้โหกู กูจะได้อยู่แล้วอะโอ้โห
อันติกูมาแล้ว
รถพี่หมูแม่งดันแบบ อูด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 ต้องห้านาทีเดี๋ยวเว้ยมันต้องดันได้บ้างเหรอวะ
โอ้โหหลบไงวะเนี่ย
โอ้โห ตาย
ตาย ไอ้เหี้ยหลบไม่ได้ แม่งอัดหน้าเลย
โอ้
เฮ้ยฮีโร่นี่ไม่ได้มาแล้วกูเกิดใหม่
เอ้ยกูกูเอ้ยอยู่เยอะป่ะอยู่ตรงรถเยอะไหม
เยอะเยอะ
เยอะเลยเหรอ แหละกูมี ulti กูมี ulti กูกำลังจะไปเปิด ulti โอ้ตายเยอะเลยอะชิบหายแล้วเจตายโอ้โหตายโอ้โหตายอย่างงี้ไม่ไหวไม่ work ไม่ work ไม่ work เอ้ย
เอาหมูมาเล่นไหม
มาหมูเหรอเฮ้ยมันเฮ้ยมันไปไหนกันวะตายหมดเหรอหรืออะไร
น่าจะย้ายจุดหรือเปล่า
เฮ้ยเพื่อนโยนไปแล้ว จุยจุยจุย
โซเจอร์
โรเจอร์
เสียงรถกูมาอีกแล้ว
หมูอย่างเงี้ย เอ้ยอยู่กินไม้ไส้เหรอ ulti แม่งเลย เฮ้ยระวังเจ๊แทงไปมึงแทงไปเฮ้ยเสร็จกู
โอ้โห เออ เอ้า
เออ
กำลังชุบเลย ใกล้แล้วใกล้แล้วอีกนิดเดียว
ไลฮัทไลฮัทมาไลฮัทมาโอ้โหชิบหายแล้ว เออ ดีว่าดีว่า
เดียวนิดเดียว
ขอฮิวเลือดก่อน
โอ้
ไลฮาร์ดไลฮาร์ดแตกไลฮาร์ดแตกไลฮาร์ดแตก
ดันไม่เข้าจริงว่ะ
เฮ้ยกูเองกูเองกูเองโอ้โหกูเองกูเองเนี่ย
<chuckles>
เออ
เออ
หุ้ย
ต้องเอา ต้องเอาตัวเวทมาน่ะ เข้าแล้ว
เข้ายังเข้ายัง
เข้าแล้วเข้าแล้ว
เข้ายัง มาปูมาปู อู้อุ้ยเอาดิไอ้รถถังหมูเหรอหมูเหรอ
เฮ้ยตายตายตายหมด
เฮ้ยโอ้โห ไอ้เหี้ย
โอ้โห ชนะชนะ
จะได้เอากูตาย ตอนตายมึงจะเอากูอีกเหรอ ใครวะ
เอาว่ะ ฝั่งนู้นแน่เลย
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้โหเอาว่ะสุดจริง
เป็นไง โอ้โอ้โอ้พี่เองน้องพี่เองพี่หามากพี่งงมากมือพี่งงมากมือพี่ไหวมากมือยังไงมาหาที่ครับมาที่ครับ อยู่ไหนนี่นี่นี่มาที่ ผมมาที่คอปโอ้ยเหงื่อตกเลยวะ
เกมตึงหรืออากาศร้อน
อากาศร้อนในเกมตึง เดี๋ยวได้นุ้ยมันคนมันน้อยอ่ะคนเราน้อยเกินไปด่าอะไรวะอุ้ยเรามีป้องกันว่ะป้องกันรถอย่าให้มันดันมา
เนี่ย ได้มาแล้วนี่หว่า
เออได้มาแล้วนี่ กูขาดหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ใช้เลย
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดอยากได้เนี่ยอัมบราอยากได้อัมบรามาเลยตัวแฮกเกอร์อ่ะอยากได้อัมบราลองไปเล่นเกนจิไหม <laughs> เกนจิ เกนจิมาว่าไม่ได้ไปไปไปรถอยู่ไหนวะหาไม่เจอ
นั่นสิ
โอ้นี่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 โอ้ด่านนี้กว้างมากบอกแค่นี้แหละกว้างมาก ได้เปรียบสุดๆเกนจิก็ ตายครับกันนี้อุ้ยอันนั้นแน่ปลาปลาเซลปลาเซลเซลเซลก่อนเลยเอ้ย
โอ้โห
โดนสไนยิงตายคนละโอ้ โอ้เจ้าสไนมันชาร์จลอยปุ๊บแล้วมันยิงคือตายเลยเนี่ยมันยึดรถแล้วเหรอไวจังมาแล้วมาแล้วกำลังไปกำลังไปเพื่อน กำลังโอ้โหตายสามกูว่าชิบหายละ
โอ้โห เนี่ย โคตรแม่นเลย
sniper ใช่ไหม
ทั้งสไนทั้งแม็กคี
โอ้ยไอหมูหมูหมูกูไม่กล้าไปเดี๋ยวมันดึงกู โอ้โห snipe ด้วย เมลคีเมลคีล่าสัตว์โอ้โห bye ลาก่อน เอ๊ะ กูกูเปลี่ยนเป็น Junkrat ดีกว่า ต้องยิงกดอะเรา assassin ไม่ได้เอ้ยมีคนชุบให้ อาริกาโต
โอ้โหโอ้โห ไม่เล่นละตัว
โอ
รถห้มู
ตาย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 รถหมูมันยากเจอืมเอ๊ะ Junkrat ดีกว่าวะ Junkrat ดีกว่า ยิงกดกดไปรถมันดันมาโคตรเร็วเลยอะรอด้วยกำลังมาแล้วกำลังเสริมอ้าว กำลังเสริมกำลังมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โหสไนแม่งแม่นจริง
พี่หมู พี่หมูพี่หมูเฮ้ยใครได้ช่วยกูหนึ่งหนึ่งกับหมูอยู่ เอ๊ะปล่อยให้มันเข้ามาเวลคัม
ต้องเก็บสไนมันอะ
มันเอาหมูมาล่ออ่ะเฮ้ยหมูหลังหมูเข้าหลังระวัง
โอ้โหมันตีอัดอัดรูเลย
โอ้โห โหทำให้รัวๆเลยวะชี้หายละไม่อร่อยเลยตาเนี้ย
เขาแม่นปืนสองคนเลยอะ
โอ้สไน โอ้โห โอ้สไน โอ้สไนแม่งโหดจริงว่ะ โอ้ Attack on Titan โอ้มาบวกที่ Hello สวัสดีครับสวัสดีครับฮานะใช่ฮานะหรือเปล่า
มาไรฮาร์ดก็ได้
ก็เลยฮาร์ดเหรอเจเอาจริงดิ
ใช่ มัน ไม่จริงหรอกเปลี่ยนตัวละ
เอออุ้ยโอ้โห นอนแล้วโอเคฮานะคนนี้เป็นฮานะแน่นอน เฮ้ยกูเข้ามันตีก่อน จ้าโอสวัสดีครับ
เออ
เอา อืม <laughs> เอาตัวนี้ก็ได้ เอากูตาย พี่หมูมันแบบมัน
เรามีหน้าที่ดันรถกลับเว้ยเราจะไปบุก
เออ ใช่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 มีเรามีหน้าที่ดันรถกลับกูมาแล้วเจ
มากันรถกันหน่อย
กูกูพี่หมูพี่หมูพี่หมูเอา มาเตากูมาเตากูกูจะตายกูจะตายไปแล้วขอขอขอกลับบ้านก่อน
โอ้โห
ผมมาแล้วว่ะ ยิงกด พี่หมูพี่หมูพี่หมูอะแอะเอ้ากูโดนอะไรเนี่ย กูโดนอะไรวะหุ้ยสไนด่านนี้แม่งเอาเรื่องว่ะเฮ้ยด่านนี้เหมาะสไนมากจริง อุ้ย
เอาสไนมาสู้ดิ
<laughs>
<laughs>
ไม่ทันเลยเว้ย เฮ้ยจำไว้เลยด่านนี้แม่งเหมาะสไนมาก คือเมื่อที่โอ้สไนสองเลยกู MVP แน่พี่หมู MVP เชื่อกูดิ
สไน ตัวนี้แม่งแม่น
อย่ามีกูตายก็พอสไนอะ ถอดใจวะเอ้ยไม่มีกูหรอก
นี่แหละ
เจไปก่อน
นี่แหละ ตายคู่
ไม่มีกูหรอกกูไม่มีหรอกกูโดนพี่หมูฆ่าไปแล้วเมอร์ซี่อ่ะกูอยู่ไหนวะ อ้าวกูโดนใครฆ่าวะ โดนพี่หมูคิว เอ้ยอยู่เวลสิบแล้วว่ะ